คนที่ 17 ของเราพร้อมแล้ว สุ่ม keyword ของคุณได้เลยค่ะ
หยุดค่ะ
keyword ของคุณ 5G Network ค่ะ เริ่มค่ะ
5G ค่ะ 5G นะคะ หรือว่า 5G ที่พวกเราคุ้นเคยกันนะคะ นั่นก็คือการที่อินเทอร์เน็ตนะคะ มีความแรงขึ้น ความหน่วงลดลงค่ะ รวมไปถึงการใช้พื้นที่ที่ได้กว้างขึ้นด้วยค่ะสำหรับเฟิร์สนะคะคิดว่า 5G ค่ะ นั่นก็คือสิ่งที่ทำให้พวกเราพัฒนาแล้วเฟิร์สคิดว่า True Move ค่ะ นั่นก็คือ ขอโทษค่ะ Sorry.
นั่นก็คือหมดเวลาค่ะ นั่นก็คือหมดเวลาค่ะแม่ หมดเวลา ต้องให้คะแนนแบบนี้แหละ เพราะไม่มี privilege ค่ะ เราต้องให้คะแนนจากเงา ฉลาดยันเงา สวยยันเงา คือรอบ The Chosen One ในวันนี้นะคะ คะแนนครบแล้ว ประตูเปิดค่ะ แนะนำตัวเองให้พวกเราได้รู้จักคุณเพิ่มเติมค่ะ
สวัสดีค่ะ เฟิร์สหวัง พัทราพรหวังค่ะ อายุ 27 ปีค่ะ ตอนนี้เฟิร์สศึกษาระดับปริญญาโท มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตค่ะ เป็นสาขาการตลาดและแบรนด์ค่ะ
เชิญค่ะพี่ลีน่า
ค่ะ
เห็นเคยประกวดเวทีใหญ่ ๆ มาแล้ว
ค่ะ
เมื่อกี้คำถามง่ายๆ แต่ฟังไม่เข้าใจ To Move คืออะไรอธิบาย
ค่ะ โอเคค่ะ เมื่อกี้นะคะ คือเฟิร์ส
เป็นสปอนเซอร์ไง
ใช่ค่ะ เป็นหนึ่งในสปอนเซอร์ เดี๋ยวจะขออนุญาตตอบคำถามพี่ลีน่าก่อนนะคะ ก็คือเมื่อกี้เห็นว่า True 5G นะคะ ก็จริงๆ อยากจะบอกว่าเป็นเครือข่ายที่เฟิร์สมองเห็นว่ามีคุณภาพสำหรับในประเทศไทยของเราค่ะ แล้วก็ True 5G เนี่ยนอกจากจะพัฒนาเรื่องของเครือข่ายอินเทอร์เน็ตต่างๆ แล้วค่ะ True 5G ก็ยังจะมีการพัฒนาในเรื่องในแง่ของสังคมด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษาสุขภาพ แล้วก็ environment ค่ะ ก็นั่นก็คือสิ่งที่ True 5G กำลังพัฒนาค่ะ
เชิญพี่โอค่ะ ถูกพาดพิงค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
<laughs> ตอนเริ่มตอบผมว่ามาถูกทางมากเลยครับ
ค่ะ
แล้วก็ให้คำจำกัดความของ 5G ที่เข้าใจง่ายนะครับ คราวนี้พี่โอขอถามเพิ่มนิดนึงได้ไหมครับ เทคโนโลยีที่ดีที่สุดของคุณเนี่ยหมายความว่าอะไรฮะ
เทคโนโลยีที่ดีที่สุดของเฟิร์สนะคะ ก็คือจริงๆ เทคโนโลยีสำหรับเฟิร์สมันไม่มีคำว่าสิ้นสุดค่ะ มันคือคำว่าเทคโนโลยีที่สามารถพัฒนาไปต่อได้ในทุกๆยุคทุกสมัยค่ะ
ทำไมเธอผ่านเวทีประกวดใหญ่ ๆ มาแล้วทำไมเธอยังต้องมาเวทีนี้อีกเพื่อมาชิงมงกับคนอื่น
สำหรับเฟิร์สนะคะ ต้องบอกค่ะว่าเฟิร์สอยู่ในวงการนี้มา 9 ปีแล้วค่ะ แล้วก็ การที่เฟิร์สกลับมายืนอยู่ตรงนี้ค่ะ เฟิร์สถามตัวเองอยู่ บ่อยมากว่า ยังมี passion ตรงนี้อยู่ไหม อยากจะทำ สิ่งที่ จริงๆ การเป็นนางงามสำหรับเฟิร์สอะมันไม่ใช่แค่การประกวดบนเวทีค่ะ แต่ว่ามันคือ passion แล้วมันคือเป้าหมายที่เฟิร์สมองว่ามันคือการทำเพื่อสังคมทำเพื่อส่วนรวม แบบที่เฟิร์ส มีโอกาสได้ทำอยู่มาอยู่ตลอดค่ะแล้วเฟิร์สก็คิดว่าโอกาสนี้มันเป็น ด้วยความที่ เราก็โตขึ้นในทุกวันแล้ว passion นี้มันยังไม่เคยหายไปไหนค่ะเฟิร์สก็เลยตัดสินใจอยากจะกลับมาทำตรงนี้ให้ดีที่สุดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
โอเค ขอสุดท้ายนะคะ
การกลับมาครั้งนี้ของเฟิร์สคือมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างอะคะ
เฟิร์สต้องทำความเข้าใจกับตัวเองค่ะ เฟิร์สต้องยอมรับ ข้อจุดด้อยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพูด เรื่องของภาษาที่ยังอ่อนอยู่ เฟิร์สพัฒนามาตลอดค่ะ ที่ผ่านมาจาก 2019 นะคะ ยกตัวอย่างเมื่อ Miss Universe รอบก่อน เฟิร์สก็พยายามหา community ที่มีเพื่อนเป็นฝรั่ง แล้วก็ผู้ใช้ภาษาอังกฤษพูดคุยมากขึ้น รวมไปถึงการตอบคำถามค่ะ คือเฟิร์สก็พยายามที่จะเรียนรู้ว่าข่าวสารต่างๆ มีอะไรบ้าง แล้วก็ อัปเดตข่าวสารตลอดเวลา แต่ว่าเรื่องของการพูดอะค่ะเฟิร์สก็อยากจะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เฟิร์สพูด มันอาจจะไม่ถูกขั้นถูกตอน หรือว่าน้ำเสียงต่างๆ มันอาจจะยังไม่หนักแน่น ด้วยความที่เฟิร์สก็เป็นคนที่น้ำเสียงเล็ก แล้วก็ อาจจะไม่มีน้ำหนักเพียงพอค่ะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เฟิร์สพูดคือเฟิร์สพูดออกมาจากใจค่ะ
เธอคิดว่าเธอสมควรจะได้รับมงสามไหม
แน่นอนค่ะ
แล้วถ้าเกิดผิดหวังอ่ะ ไม่เข้ารอบทำไงอ่ะ ในวันนี้อ่ะ
ในวันนี้เหรอคะเฟิร์สไม่เฟิร์สเคยบอกแม่ปุ้ยค่ะแม่ปุ้ยเคยถามเฟิร์สเหมือนกันค่ะว่า ถ้าเกิดว่า ไม่เข้ารอบจะรู้สึกยังไง เพราะว่าเฟิร์สเคยได้top 5 มาก่อน เฟิร์สบอกแม่ปุ้ยค่ะว่า เฟิร์สไม่เสียใจเลยเฟิร์สยอมรับทุกการตัดสินค่ะ แต่ว่าถ้าเฟิร์สปล่อยโอกาสนี้หลุดมือไปสิ่งนั้น การที่เฟิร์สไม่ลงมือทำค่ะ มันคือสิ่งที่เฟิร์สจะเสียใจ วันนี้เฟิร์สทำอย่างสุดความสามารถแล้วค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ แฮชแท็กใครไม่หวังเฟิร์สหวังนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ได้ตัดสินใจลงมือทำส่วนจะเป็นอย่างไรนั้นพร้อมรับ